เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัตถะโข ภะคะวา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปะพะชิเตนะ นะเสวิตัพพาโย จายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หิโน คัมโม โปถุชะนิโก อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต โย จายัง อัตตะกิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสัญหิ โต เอเต เต ภิกขะเว อุโภ อันเต อนุปะคัมมะ มัชฌิมาปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กะตะมาจะสา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อิทังโขปานาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมะนาสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจังนรภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปนาภิกขเวทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตตตตตาภินันทินีเสยติทังกามตัณหาภาวตัณหาวิภาวตัณหา อิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะอเสสวิราคานิโรโทจาโกปนิสส โคมุติอนาลโยอิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรธหาคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายาเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหะตัมพันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตพันเตติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอ นานุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวคีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัตตังทวาทัสสากาลังยถาภูตังญาณทัสสานังนาสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสปามะเกสสมานาภามานิยาปัชฌายะสเทวามนุสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจักโขโม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวัน ติปาริวัตตังทวาทัสสากาลัง ยถาภูตังญาณทัสสานังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพัมมเกสัพสัสสมณพามณิยาปชายสเทวมนุสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอุ อกุปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินาถีธานิปุนาภโวติอิทะมะโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปานะเวยากรณสมิงพัญญามาเนอายมโตโกนทัญญาสวิระชังวีตะมะรังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสุ สมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคะทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสมเนนะวาพมะเนนะวาเทวะเอนะวามาเลนะวาพโมนาวาเกนะจิวาโลกสมินติภูมานังเทวานังสัทธังสุตตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง จตุมหาราชิกาเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานารติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมานารติเทวานังสัทธังสุตวาปารณิมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุง ปาลานิมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาภมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปตะเน มิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยังสมเนนะวาพัมมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพัมมุนาวาเกนะจีวาโลกัสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพมมาโลกาสโตอัพพุคชิอะยัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัฏฐโขภควา อุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติ หิทังอายสมโตโกนทัญญาสะอัญญาโกนทัญโยเตวะ นามังอโหสีติ